อืม ยังไงต่อดีใช้สูตรไหม
ฝึกเขาก่อน
พูดอะไรของนาย
เอ๊ะอ่ะอัดคลิปไป
ปะ โอเคแป๊บนึงนะขอเวลาแป๊บนึงขอเวลาจัดแป๊บนึงนะ ตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นเป็นอีกหน้าหนึ่งเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงขอเวลาจัดก่อน จัดโคตรนาน นึงนะไอหน้าข้างหลังขอปิดไปก่อนละกัน ทุกคน ช่วงนี้ก็ขอสาธยายเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคือตอนนั้นอะเราอัดไปแล้วเว้ยแล้วประเด็นคือตอนนั้นอะคือเราอัดไว้เว้ยแต่ว่าตอนนั้นอะภาพมันไม่มีเพราะว่าตอนนั้นลืมปรับเอาไว้ใช่ไหมคุณเซน ผมได้บอกคุณ
ใช่ครับ
ใช่ก็เลยสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาอัดมาอีกรอบนึง อัดไปแล้วรอบนึงคือตอนนั้นที่เราปิดคลิปไปเนี่ยก็คือตอนนั้นอะพ่อแม่คุณเซนอะเขากลับมาพอดีแล้วตอนนี้คุณเซนว่างพอดีพอผมบอกปัญหาไปแล้วบอกว่าช่วงนี้ว่างพอดี ก็เลยสุดท้ายว่ากลับมาอัดใหม่อีกรอบหนึ่ง ใช่ไหม
ใช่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 
อ่ะมาเราคุยกัน
ลองเปลี่ยน
เปลี่ยนเสียงเลยใช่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 
ไม่ต้อง เดี๋ยวแบบนั้นเดี๋ยวคนเขาไม่ชินกันมั้ง อูปินอูปินอูปิน การ์ตูนไม่แน่ใจว่าเก่าหรือเปล่านะที่เราพูดถึงไปไม่แน่ใจว่าเก่าหรือเปล่า
อันนี้ผลอะไรอะที่ อ้อผลมังกรที่เขาใช้อยู่
แป๊บนึงเราอยากรู้ว่ามันมีเศษซากอารยธรรมเหลือไหม เผื่อเราจะได้ใช้วิชาเด็กเกรียนขอผลเขา คือช่วงแรกเราก็ต้องรู้นะว่าตอนนี้เราก็จะมีความคิดอันชั่วร้ายมากมายในการขอผลนะ
ไม่ฟาร์มอยู่นะเนี่ย
ไม่เราจะมาดูเศษซากอารยธรรม อ่ะไปฟาร์มกันดีไปฟาร์มกันไม่มีเศษซากอารยธรรมเหลือแล้วกัน
ฟาร์มคนละ wave ก็ได้ไหมคนละสี่ตัวแล้วก็สับกันสับกันไปสับกันไป
อุ้ย
แล้วแถวๆไหนก็คนละสองตัว ก่อน ขอลิงไอ้กอริลลาพิเศษมากเลยจะได้ไม่ต้องเดิน
แป๊บนึงช่วยเราช่วยแป๊บนึงแต่ลองดูก่อนแต่มันได้ด้วยกันไหมดูก่อนมันอาจจะได้ด้วยกันด้วยอาจจะได้ด้วยกัน
โอเค
เรียบ ป่ะฟันเฮือเฮือเฮือโจโจได้ไหม
ได้เรา
เอาแปลว่าแบบเราต้องแยกกันแล้ววะ
ก็ฟาร์มคนละสี่ตัวก็ได้
โจ ไม่งั้นแต่งั้นเดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้แล้วกัน ตัวเดียว
มันมีด้วยเหรอตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่มันหลุดไปอ่ะ
น่าจะมีตัวหนึ่งหลุดไป
ไม่น่าจะหลุดอ่ะเพราะว่าจริงๆก่อนลิงเราเพิ่งฟาร์มวันนี้เองนะจนถึงเวลร้อยกว่า ก็ว่าอยู่แล้วทำไมมันขึ้นว่า user is blocked เนี่ย
คือบอกไว้ก่อนนะว่า ID เก่าของคุณเจนเดี๋ยวผมเผลอบอกของเขาไปแล้วก็ไม่ได้ เนาะใช่เรารู้แล้ว ไอตัวนั้นยังไงถึงเราจะได้ผลโลเกียมาก็แต่ก็อาจจะไม่ช่วยนะแต่พอเราเพิ่งสังเกตเหมือนแต่เหมือนขามันมีฮาคิด้วยอะเราเพิ่งสังเกตอะลองดูดิ
ใช่รู้แล้วรู้แล้ว
เดี๋ยวเวล200เดี๋ยวคลิปตีแชงกันเชื่อผมในคลิปนั้นเราตายเป็นล้านรอบทุกคนรอดูได้เลย
200ก็ตีแชมพูได้แล้ว
เออใช่แต่200ตีแชง เราแต่นั้นไม่เคยตีหรอ
ไม่เคยตีเลยเวล300 300กว่าไม่เคยยังไม่เคยตีแชมพูเลย
แต่ไม่เป็นไรเซนในคลิปนี้ก็อาจจะได้ตี เรียกบอกไปนะครับผมในคลิปหน้าก็จะมีสมาชิกใหม่เข้ามานะครับผมในการเล่น Blox Fruits ครั้งนี้นะครับผม ก็จะเป็นคุณไปนะครับผม ถ้าใครเคยดูช่องผมก็น่าจะเห็นแต่ได้เคยเห็นอยู่มั้งเพราะว่าเขาผูกประมาณ3คลิปในช่องของเรา เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมแต่เคยเห็นเขาไหม เดี๋ยวก็แต่ในคลิปพรุ่งนี้ก็จะเป็นการทำความรู้จักของทั้งสองคนนะฮะพอความรู้จักกัน
เราเรียกเขาว่า SPD ก็ได้
SPD คุณไป เฮ้ยแป๊บนึง นายเคยเจอรุ่นถ้าสมมุติว่าในกลุ่มเล่นของนายเนี่ยมีคนที่โตกว่าคนคนหนึ่งอ่ะถามหน่อยนายจะเรียกเขาว่าพี่หรือว่าเรียกปกติ
ก็บางทีก็เรียกพี่นะ คือส่วนใหญ่แล้วก็เรียกพี่อ่ะ แต่ถ้าเป็นแบบสนิทกันจริงๆอ่ะก็อาจจะเรียก
ใช่เราใช่ ใช่เราก็เหมือนกันแต่ว่าในกลุ่มส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยชอบเพราะว่าคือในกลุ่มเราอ่ะมันไม่ต้องการแบ่งแยกว่าใครพี่ใครเป็นน้องเว้ย ซึ่งถือว่าแต่ในนั้นคือดีเพราะว่าก็ไม่ได้แย่อะไรมากเป็นเพราะว่าเข้าใจอยู่แล้วว่าการแบ่งแยกไอ้คำว่าเป็นน้องกับพี่มันเป็นการแบ่งชนชั้นทำให้เรารู้สึกว่าเราดูต่ำต้อยกว่าก็เลยเป็นให้เราเนี่ยต้องแบบว่าใช้คำสรรพนามเรียกพร้อมกันเลยว่าคือพูดเลยว่าทีน ใช่คือในกลุ่มเราเนี่ยมีคนที่อายุ11นะแต่ว่าเราชอบเรียกเขาว่าพี่ทิน ก็คือเท่าเรานั่นแหละก็คือจะใกล้12แล้วเรา
จริงๆเราก็เป็นพี่นายนะจริง
คือถ้าใครไม่รู้เนี่ยคุณเซนเนี่ยก็คือเหมือนเขาบอกว่าคุณเซนตอนแรกเหมือนจะคล้ายๆว่าเหมือนน่าจะเกิดเดือนเดียวกับผมมั้งแต่ว่าเหมือนค่อยกว่ากำหนด
ๆเกิดอยากบอกนะ
บอก
ออก ออก8 เดือนมั้ง ต้องไปบอกกับมาสเตอร์
จริงเหรอ แต่ว่า เอาแง่นะครับผมคือคุณเซนเนี่ยเกิดเดือนธันวาคมส่วนผมเกิดเดือนมกราคม เอาง่ายๆก็คือแต่ก็คืออยู่ไล่เลี่ยกันแต่ว่าคุณเซนแต่จะโตผม1 เดือน
นายสูงกว่า
<laughs> ไม่ความสูงไม่เกี่ยวเว้ยเพื่อนไม่ต้องห่วงความสูงไม่เกี่ยวความฉลาด <laughs> เออไม่ใช่ความฉลาดความสูงไม่เกี่ยวเว้ย <laughs> อุ้ยตรงนั้นเดี๋ยวลิงเรา อุ้ยนานี่ นานี่นานี่อ่ะนานี่อ่ะ quest complete เฉย อึดเหี้ย เหี้ย อายสิจะรออะไร แป๊บนึง
วันนี้จะก่อนคนละทำไม ถ้ามันมีผลแบบที่มันแรงได้
ก็ก่อนนะ เดี๋ยวผมขอฟาร์ม mastery คาตานะแป๊บหนึ่งนะ ฟาร์มสัก20ก่อนละกัน ตอนนี้คุณเซนเนี่ยฟาร์มแต่มาได้ดาบเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอ้า ปิง
ปิง ปริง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  จะถามว่าเมื่อแต่ว่าจะใส่โค้ดคูณ2ไม่น่าใช่ช่วงนี้ครับผมน่าจะเป็นช่วงหลังๆเลย เกาะลาวานี้
ช่วงที่แบบฟาร์มยากจริงอะ
ก็คือเกาะลาวาครับผมก็น่าจะใช้อันนั้นบ่อย หรือว่าเป็นไปได้ก็จะเรียกเพื่อนมาช่วย <laughs> ถ้าไม่ไหวจริงเรียกเพื่อนมาช่วยฮะ
แต่จริงๆถ้าเราเล่นสายดาบแล้วก็เปลี่ยนเป็นบาร์กี้ก็ได้ใช้ผลแบบผลที่มัน จะดีมากก็ไม่ดีมาก จะโอเคก็โอเคที่เปลี่ยนผลได้แบบฟอลคอนแบบที่เสริมไปตอนแรกๆอะไรประมาณเนี้ย
ก็คือไอตอนที่คุยกันตอนแรกเนี่ยคือตั้งใจว่าจะใช้ผลฟอลคอนกันไปเพราะว่า คือถึงมันจะสามารถระยะประชิดได้นะแต่ว่ามันก็เสี่ยงโดนตีนอยู่ดี คือถ้าใครไม่รู้มันจะมี
มันบิน
คือมันบินได้ ถ้าสมมุติว่าใครรู้เนี่ยมันคือถ้าสมมุติว่ามันมีผลที่แบบมันต้องแปลงร่างจริงถึงจะใช้ท่าได้เนี่ย ก็บางคนก็จะรู้นะคะผมแต่อย่างคนที่ใช้ผลพาเนี่ยก็น่าจะรู้ดีนะคะ ใช่ไหม คนใช้ผลเพชรเนี่ยก็รู้เหมือนกันเพราะว่าผลเพชรเนี่ยจะเป็นต้องแปลงร่างก่อน แต่ต้องแปลงร่างให้ร่างกายเป็นเพชรก่อนเลย
เลย
ยังอยู่ ไม่เราฟาร์ม mastery ดาบที่เกาะมังกี้อยู่มังกี้ปกติอ่ะ อีกอย่าง โอเคเราเวล20แล้ว ปาไปตีบอสกันเราได้ท่า เราได้ท่าแอร์เราท่า air slasher มาแล้ว
มา เท่าที่จำได้จากประสบการณ์การฟาร์มทั้งวันของเราไอ้ท่านี้มันจะเป็นท่าที่มีอันนี้ด้วยมือถึงจะฟาร์มอ่ะ
ใช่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  แต่ว่าถ้า Air Slash นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในท่าที่แข็งแกร่งกว่าดาบ saber มากๆนะฮะไม่ใช่เพราะอะไรนะมันตัดไม้ได้ฮะ
ใช่ค่ะเซเวอร์ตัดมา
เออเอ้ยจริง เออจริงๆนะเว้ยดาบ saber ตัดไม้ไม่ได้แล้วคือแปลกใจมากอะ <laughs> แบบตัดไม่ได้ทำไมวะ แป๊บนึงเดี๋ยวเรา ไปหาเขาก่อน E E E
แค่แบบคิดสูงกว่านี้แป๊บเดียวก็ได้แล้ว
ใช่
นอกจากของมาฟาร์มแล้วอะ
ไม่เป็นไรเว้ยเราฟังปกติ
เราจะไม่ยาก
คนดีเสียงสุด
ไม่มีฮาคิก็จะเล่นยากหน่อย
ใช่
จะมีฮาคิฮาคิกล่องยังไม่ได้ใช้
อู้ นั่นครับผมนั่นคือสภาพของอะไรนะผลเพชร เดี๋ยวเราไปขอผลกับเขาดีกว่า ไปขอผลกับเขากัน เดี๋ยวลองดู
เราจะเรียกมันว่าวิชามาร
วิชามาร คนอาจจะเห็นผมพิมพ์ช้านะฮะไม่ค่อยได้พิมพ์ในของ ไม่ใช่พิมพ์เลย ว่าเทส นี่นายนิวเดย์ ลืมไปว่าถ้าเราลงคลิปนี้เพื่อนเราก็รู้สิว่าแต่ว่าเราไอเดียอะไร คือตอนแรกตั้งใจเนี่ยคือว่าจะแอดแค่คุณเซนนะบอกไว้ก่อนตอนแรกตั้งใจแค่ว่าแอดแค่คุณเซน แป๊บนึงคุณเซนตายยังเนี่ย
จริงๆเรา
ก็อยากทำตอนแรกเตรียมไว้จริงๆคิดโปรเจกต์ไว้แหละ จะทำเป็นพระอภัยมณีแบบคำกร
บอก
ก็เลยสั่งไปนู่นนี่นั่น อ่านไปเลย เดี๋ยวก็อ่านไปเลย แต่ ข้ามเลยอะ สิ่งที่ก็คิดว่า บอกไว้ว่าอาจจะวาดภาพเองก็ขี้เกียจเรียน เข้าใจแล้วทำไมเวลาเนี่ย
คือบอกก่อนนะว่า
PMS นี่คืออะไรอะ
ฮะ
PMS นี่คืออะไร
please please เป็นพิมพ์สั้นๆทั้ง
เขาแยกแบบอะไร
<laughs> เอ้ย ในวงการ Blox Fruits เขาใช้ผลกันจะตายเซน ไอ้นี่ไม่จงแล้วเซนจริงๆ เซนรู้จักสภาพนะ เรา เซนมันเรารู้จักสภาพแต่เหมือนเราต้องจำนนต่อคำว่าผลระเบิดแล้ววะ ผลระเบิดผลน้ำแล้ววะ ลบ
มาเท่าไหร่
สัก5,000เออใช่ เดี๋ยวช่วงเราก็ใช้เอผลระเบิดเวนี่เหมือน
จะตาย
จะตายจะตายจะตายไม่จะตาย แล้วยังลืมไปรับ quest ไปเลยแป๊บนึง ขอตั้งนั้นหนึ่งเถอะ โอเคเรากลับมาเพื่อขอรับ quest กัน
อะไร ชื่อว่า
ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยแกคนเดียวเลย ตีทีไส้แตกแน่ๆเลยดาบเราตีทีไส้แตก
ก็มีดาบในตัวที่มันผลอะไร
โลกสองจ้ะ ไม่คือต้องรู้สักพักไว้หนึ่งนะว่าคือช่วงหนึ่งอะตอนนั้นถ้าสมมติใครไม่รู้นะคือที่คุณเซนเนี่ยเหมือนจะติดอนิเมะได้น่าจะเป็นเพราะผมเพราะว่าตอนนั้นอะผมพาคุณเซนเนี่ยไปเล่น map แต่ map ใน Mini World นะคะเป็น map ของ อะไรนะ
ใส่ จะไม่ได้เพราะว่าหายไปเลย ตามหาก็หาไม่เจอ
เราเป็นแบบดาบพิฆาตอสูรแบบหนึ่งนะครับผมแล้วตอนนั้นก็ เฮ้ยมีคนเจ็บผลเลยเนี่ย เมื่อกี้เราหลอนเหมือนคนเห็นคนใช้ ขอคนหน่อยนะเพื่อนขอคนหน่อยนะ เออจะมีคน ขอคนหน่อย เอา
เสียดายเนาะแบบในคลัง inventory ของเราอะที่มันเป็น ในกล่องที่กล่องกลางแบบตัวเกิดอะ
ทำไมอ่ะ
เก็บผลไม่ได้ ถ้าเราแบบเรายังเก็บไว้ได้เรายังใช้ได้อะไรประมาณเนี้ย มันก็มีทางเดียวว่าต้องโยน ออกแบบก็ ไหน
ไม่ใช่ ไม่เป็นไรเราไปความเดี๋ยวนึงเราไปเรา quest กัน เดินมาตั้งนานไม่รับ quest เลยจริงๆ เอาเซนตายไปแก เดี๋ยวพอเวล30ก็เปลี่ยนเกาะ